สวัสดีครับพบกับผมกับก๊อฟอีกแล้วนะครับ
สวัสดีทุกท่าน
วันนี้ผมพามาเช็คอินที่อะไรนะมุกดาหาร
มุกดาหูเออมุกดาหาร
มุกดาหาร ตอนนี้เราอยู่ที่สะพานมิตรภาพนะ
ไปเลยมีคนคนเดิน
สะพานมิตรภาพมีถนนคนเดินวันนี้เป็นวันเสาร์ครับมีถนนคนเดินครับ
ดูดิ สวยมากเนาะ
ข้างหลังผมเนี่ยเป็นถนนคนเดิน เดี๋ยววันนี้ผมกับก๊อฟเนี่ยจะพาไป
ใช่ ไปดูของกินมุกดาหารเขากินอะไรกัน
พาไปชมบรรยากาศของถนนคนเดินที่มุกดาหารนะครับ
ครับ
ติดตามชมกันได้แล้วนะครับเห็นไหม
นี่อยู่ริมโขงเลยเนี่ย อุ้ยสวยมาก
โอ้ยริมโขงโคตรสวยเลยว่ะ
สะพานนี้สวยมาก
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งลาว
นะ ไปหาของกินกันครับ
พี่เฟิร์สพี่เฟิร์สไป
ไปหาดูอะไรแปลกๆกัน ส่วนมากพอเราเดินเข้ามานี่ ด้านหน้าจะเป็นพวกร้านอาหารนะโซนร้านอาหารใช่ไหมก๊อฟ
ใช่
เป็นร้านอาหารแถบนะครับดูนะครับ
เออน่านั่งดีเนาะ
ใช่
วิวดีมาก
มีแบบนั่งริมโขงแล้วเปิดเพลงฟังนะ
อาหารทะเล
สบายๆเลยนะ นี่นะครับ ตรงไกลๆตรงนู้นนะครับ ไฟตรงนู้นนะครับ เป็นสะพานมิตรภาพนะครับ ข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านของเราคือประเทศลาวนะครับ
ร้านเจริญตอนนี้ชื่อร้านเจริญ
นี่ครั้งนี้ก็มามุกดาหารครั้งแรกของผมเลยนะครับ เนี่ย มาปุ๊บก็มาพักกันที่นี่แล้วก็เดี๋ยว เราจะไปไหนดีก๊อฟ
ดูเขาจะทำยื่นออกไป
ไปหาอะไรกินก่อนเหรอ
เขาทำยื่นออกมา
ใช่ใช่ใช่ข้างล่างก็มีไง
เคยมา ก็เคยมารอบหนึ่งแต่นานมากแล้ว
ฮะ
เคยมารอบหนึ่งอ่า
พี่ครั้งแรกเลยเนี่ยเพิ่งมาเนี่ยเคยขับผ่านแวบๆแต่ไม่เคยมาพักไม่เคยมาอะไรแถวเนี้ย
อ่า ก็เคยมา
แต่ว่าหลักๆคือจะของกินนะ
ใช่
ของกินเราเดินมาเนี่ย5-6 ร้านเนี่ยของกินทั้งนั้นเลย
ใช่พี่เขาบอกอยู่เมื่อกี้คนที่แนะนำเราเขาบอกว่าส่วนมากจะเป็นของกิน
เออ โอ
มันไม่เหมือ้นถนนคนเดินบ้านเรามันจะมีของแบบ
ใช่ถนนคนเดินบ้านเราจะมีของกินมีพวกเสื้อผ้ามีขายทุกอย่าง
อ่า ของใช้นี่หมูกระทะหมูกระทะ
นี่เป็นหมู อันนี้เป็นหมูหันหมูหันดูหมูหัน ดูดิ เป็นตัวเลยอ่ะ
อ่า
ดูดิคนละกินเลยก๊อฟ
เริ่มเลยเออแล้วเท่าไหร่พันสองพัน
ดู นี่มันมี2,500นะ
ตัวสองพันตัวใหญ่
ดูดิหมูหัน
กรอบมาก ตัวเท่าไหร่ตัวเท่าไหร่ครับพี่
เท่าไหร่
1,500ไหม
1,500โอ้เออ
พันกว่าบาท 1,500ตัวเริ่มเลย กรอบกรอบเลย
นี่ไงข้างล่างก็จะเป็นข้างล่างเป็นที่นั่งอาหารนั่งขนาดยาวเลย โอ้ยตรงนี้เป็นร้านหมูกระทะบุฟเฟ่ต์นี่ไงนี่ไงหมูกระทะบุฟเฟ่ต์มีดนตรีสดด้วย กินหมูกระทะไปฟังเพลงไป โคตรชิลอ่ะวันเนี้ย
เออหมูกระทะกินมา
ครับ เนี่ย
แล้วเก้า
ข้างล่างก็มีหมูกระทะหมดเลยครับ
นะเรา เดินกินดีกว่าเนาะ
ฮะ
เดินกินจะใกล้แค่ดีกว่า
เออเหมาะกับการมาหาของกิน
199พี่
ไหน นี่บุฟเฟ่ต์หมูกระทะ199หัว199เหรอ ไม่กินแล้ววันนี้ลดหุ่นอยู่ นี่นะครับพยายามเดินดูบรรยากาศฮะ
ปลาหมึกดีกว่า
เออไม่เอากินบุฟเฟ่ต์อุ้มวกินแล้วบุฟเฟ่ต์รอบนึงนะ วันนี้อยากเน้นหาซื้อของ หาซื้อเสื้อผ้า
กินปลาหมึก
ฮะ
ปลาหมึก
<laughs> มีปลาหมึกปิ้งด้วยก๊อฟที่ก๊อฟชอบกินอ่ะ นี่เราเดินมายังไม่เจอเลยนะแต่อาหารอย่างเดียวเลยนะ สองฝั่งเลย คนเยอะมากเลยนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับผม ซึ่งผมไม่รู้ว่าวันอาทิตย์จะมีถนนคนเดินไหมนะเพราะผมเพิ่งมาครั้งแรกมาไม่ได้คุยไม่ได้ถามอะไรใครเลยครับ มีกล่องจุ่มด้วยกล่องจุ่มกล่องจุ่ม
ร้านหมูกระทะด้านข้างเนาะ
นะ
น่านั่งดีกว่าเดี๋ยวเขาทำมายืดลงไปข้างล่าง
ถ้านั่งเราก็นั่งข้างล่างแหละเอาให้ติดโขงเลยอ่ะ
ดีว่ะ แบบนี้ดีจริง
เออ ได้บรรยากาศได้ดูสะพานสวยมาก
ไม่ใช่
ครับผม
ดูเมนูก่อนได้นะคะ
เขาให้ดูเมนูก๊อปดูเมนูนี้
เออ เนี่ย
นี่ไงจิ้มจุ่มถ้วย 200ซื้อ 2แถม1ด้วย
เป็นโคขุน โคขุน
เออนี่ไงเริ่มมีโซนขายของแล้วครับนี่ขายของแซมแซมไปแล้ว ซอยจุก็มีก๊อปดูซอยจุเห็นไหม นี่ซอยจุขายเห็นไหม นี่ตัวนี้มีเสื้อผ้าขายแล้วครับ
อืม
โอ้โหดูดิ ข้างล่างริมน้ำอาหารทั้งนั้นนะครับดูดิ โคตรน่านั่งเลยครับ เห็นไหมครับตรงนู้นไกลๆนู้นนะครับตรงนู้นนะครับสะพานข้ามไปประเทศลาวนะครับเป็นด่านนะครับตรงนี้เป็นด่าน นี่ครับเดินดูบรรยากาศต่อครับ พาชมบรรยากาศครับวันนี้คลิปนี้
หลบไปพี่
เอาถ่ายพี่ป่ะ
ไม่เอาไม่ถ่าย
เอาอยากติดกล้องด้วย
ไม่ให้ติด
ฮะ <laughs> ครับ เดินต่อครับเราเดินต่อ หลักๆก็ยังเป็นแต่ของกินล้วนๆเลยนะครับตอนนี้
อืมน่ากินมาก
ฮะ
น่านั่งแล้วนะ
เออ
ไม่ที่หมูกระทงกระทะ
น่านั่งใช่ไหม
มันมีร้านหมูกระทะแต่เขาทำดี
หมูกระทะทั้งนั้นเลยทั้งแถบเลยมีแต่หมูกระทะ
เขาทำดีนะ ร้านนี้น่าอร่อย
อ๋อ ครับผม
ร้านนี้หอมมาก
ครับ ฮะ
ร้านนี้หอม
ของทุกร้านอ่ะ หิวพอดี
ร้านนี้หอมมาก
เฮ้ยหมูกระทะจริงๆ
ใช่ร้าน
มานี่7-8 ร้านหมูกระทะล้วนๆเลย
ดงหมูกระทะ
ไม่มีพวกชาบูจิ้มจุ่มบ้างเลยหมูกระทะล้วนๆแล้ว
มันก็ต้องอย่างนี้แหละบรรยากาศเนี่ย
บุฟเฟ่ทุกร้านเลยนะ
เนี่ยส้มตำปลาเผา
เออนี่ส้มตำปลาเผาร้านนี้
คนเยอะเลยนะเนี่ย
ร้านนี้คนเยอะสุดเลย นี่ไงหมูกระทะ
ตรงถนนมีไหม
ฮะ
ไม่มี
ข้างบนไม่มีใครนั่งเลยเขานั่งกันแบบริมโขงหมดเลยครับดูดิ
อ๋อเป็นร้านอาหารเนาะ
ฮะนี่ไงดูดิ
ร้านหมูกระทะหมดเลย
แล้วเต็มทุกโต๊ะอ่ะครับคิดดูดิ
เออใช่คนเยอะมาก
ทุกร้านอ่ะเต็มกันหมดเลยอ่ะไม่มีโต๊ะว่างเลยเลยอ่ะ
วิวดี
เออ
ข้างล่างเลยนะไม่ใช่เป็นเฉพาะข้างบนนะ
ใช่ดิ
มีที่นั่งข้างล่างก็เต็ม
ข้างล่างก็เต็มข้างบนก็เต็ม
นี่ร้านนี้คนเยอะ
นี่ไงมีกุ้งเต้นด้วยครับเห็นไหมกุ้งเออกุ้งเต้นกุ้งเต้น มันจะเดินไปจนสุดเลยใช่ไหมก๊อฟฮะ
อืม
ก๊อฟกินไหมร้านนี้หมูกระทะ
กุ้งเต้น ก็ไม่รู้เหมือนกันเออ
เฮ้ยน่ากินเนาะหมูสามชั้นเนี่ยดูดิ
เออใช่
มีส้มตำด้วยนะครับ
เดี๋ยวหมอยำต้มตำอาหาร
ตรงนั้นก็จะสุดแล้วใช่ไหม เดินไปสุดกันเนาะ
ร้านเราหลอกหลอนหมูกระทะไม่อร่อยไม่คิดตังค์นะคะ
นะ นี่ไงเดินมาเดินมาเรา
ขายไปซื้อ 200 บาท ยืนยันคำเดียวกับหลอกหลอนหมูกระทะไม่อร่อยไม่คิดตังค์จ้า
หลอกหลอน
เออชื่อหลอกหลอนหมูกระทะเขาบอกถ้าไม่อร่อยไม่คิดตังค์ให้กินฟรีเลย
ชื่อร้านหลอกหลอน
ชื่อร้านแม่งโคตรโคตรน่าจำเลยอะ นี่เป็นปอเปี๊ยะทอดนะครับ ตรงนี้
เปียทอดมันปลากาย
นี่ครับส่วนมากเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับบุฟเฟ่ต์เท่านั้นเลยเกือบทั้งเส้นเกือบทุกร้านเป็นบุฟเฟ่ต์หมดเลยครับ
หมูกระทะเป็นแบบ
ใช่บุฟเฟ่ต์หมูกระทะหมดเลย
สี่สิบห้าสิบร้าน เยอะมากไม่เคยเห็นร้านหมูกระทะเยอะขนาดนี้ครั้งแรก
เออ
ไม่เคยเห็นร้านหมูกระทะเยอะขนาดนี้
นี่ไงเออ
เนาะ
เยอะจริงๆมีร้านขายของเล่นด้วย
มีใครให้เยอะกว่านี้ไหมจังหวัดไหนอ่ะ
ไม่มี มีจังหวัดนี้แหละ
มีจังหวัดไหนให้เยอะกว่านี้แบบติดติดกันนี้นะ
อืม แล้วร้านทุกร้านเป็นบุฟเฟ่ต์ด้วยนะ นี่ อันนี้อะไรเนี่ยนี่
นี่ถึงสะพานแล้วเหรอ
ของทอดเฟรนช์ฟรายชีส
อ๋อแบบร้านน้อยๆไม่มีนะส่วนมากเป็นแต่ร้านอาหารเลย
นี่มีทาร์ตไข่ด้วยทาร์ตไข่ ฮะใช่ใช่
เป็นร้านหมูกระทะเลย
เลือกว่าได้
ร้านเล็กๆไม่มี
นี่เราเดินจะสุดแล้วนะก๊อฟ
มีแต่มีแต่ร้านหมูกระทะ
ฮะ
ผู้ช่วยจอด
อ้าวเฟิร์สหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฟิร์สหาย หายไปไหนเนี่ย
ห้องน้ำเหรอ
ฮะ หล่อยังก๊อฟ เดี๋ยวเรามาดูแอบถ่ายก๊อฟถ่ายรูปกันนะครับ โอ้โหหน้าใสเกินดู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  ไหนไหน
หมดแล้วเหรอพี่มีอีกไหมมีอีกไหม
ฮะ มีแต่เมื่อกี้พี่ไปถามแม่ค้ามาเขาบอกว่าที่เนี่ย
มีอาหาร
ส่วนมากขายแต่อาหาร 90%
อ๋อ
เปิดทุกวันด้วยตั้งแต่4 โมงเย็นเป็นต้นไป
อ๋อ
คือแบบ เหมาะกับการมาหาของกินอ่ะเป็นแหล่งของกินอ่ะ
อืม
แล้วหลักๆคือจะเป็นหมูกระทะหมูกระทะนี่ก็แบบ 80-90% ที่เหลือจะเป็นพวกยำกับส้มตำ กินอะไรไปก่อนวันนี้เรา
หมูกระทะเหรอ
หมูกระทะเหรอ
ใช่
เดี๋ยวไม้ไปถึงเดินไปสุดนั่นก่อนไหม
อืม
เราเดินก่อนไหมค่อยเลยกลับมาไหม
ถ้าแบบนี้ร้อยเดียวค่ะ
ไปเดินไปก่อนก็ได้ไปแล้วกลับมา
อันนี้มันจะถอดได้
น่าลองไปกัน
ครับเดี๋ยวผมจะพาไปเดินนะครับ ตอนนี้ก็เดินเดินใกล้สุดแล้วครับ
ไม่น่ากิน
ข้างหน้านู้นไฟดวงสุดท้ายตรงก็จะสุดถนนแล้วเดี๋ยวผมจะพาเดินให้สุดเลยนะครับ มาดูบรรยากาศถนนคนเดิน ของมุกดาหารกัน น่าจะเรียกว่าถนนอาหารเนาะ
อืม
มันอาหารจริงๆ อาหารเป็นหลักเลย โอ้แต่ร้านนี้ขายอะไรเนี่ย ร้านนี้ขายยำก็
อืมไก่ทอดน่ากิน
อาหารซีฟู้ดนี่ไงร้านนี้ซีฟู้ด
ไก่ทอดน่ากิน
นี่ไงอ๋อไก่ทอด ร้านนี้เป็นพวกยำนี่ไงยำต่างๆ เดี๋ยวส่วนมากเป็นรถสิบล้อรถสิบล้อข้ามกันได้เลยด่าน เฮ้ยลูกชิ้นปิ้งครับโคตรโหดเลยลูกเบ้อเร่อเลยอ่ะ
อันนี้สวยเลย
กินไหมมาได้20 เองครับ
ชิ้นหนึ่งใช่ไหม
ลูกชิ้นนึ่งมาได้20นะ
เอาไปได้แล้ว
กินไหมล่ะครับกินไหมล่ะ
สักหน่อยไปละ
ฮะจะอิ่มไหมล่ะ
เดี๋ยวเดินไปมันมีอะไรอร่อยกว่า
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
ไม่
เห็นไหม
ไม่มีทะเลด้วยแล้วก็พี่มีกุ้งด้วยแล้วเนี่ย
เออ ก็ละเฮ้ยคุ้มสุดสิร้านเนี้ย
ร้อยเก้าเอง เออ
ร้านเนี้ยร้านอื่นหมูกระทะอย่างเดียวร้านนี้มีทะเลด้วย
ใช่ มีกุ้งด้วย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวเรียกเพื่อนมากิน
นี่อันนี้น่ากินอันนี้น่ากิน มีชิ้นปิ้ง
อันนี้ จะสุดแล้วจะสุดแล้วเหลืออีกประมาณอุ้ยโซนนี้จะเป็นโซนรถเข็นแล้วล่ะก๊อฟนี่ไง
อืม ก็ดี
รถเข็น แต่ก็ยังมีโต๊ะให้นั่งกินอยู่นะ ใช่ไหม เดี๋ยวไปร้านปลาเผาก๊อฟที่ก๊อฟเออนี่น่ากินน่ากิน
นี่น่ากินเลยเอานี้ไหม เอานี้ไหมเรา นี่กินข้าวจี่
ใช่ใช่ โซนนี้จะเป็นร้านปลาเผาแล้วนะครับ แล้วก็ร้านยำ นี่ดูปลาเผาเขา สุดถนนแล้วก็ คลิปนี้เหมือนกับว่าพาไปดูร้านหมูกระทะอย่างเดียวเลยนะ จบคลิปเดี๋ยวรวดเร็วเลยเพราะเราเดินมาครบแล้วไม่เหลือได้แล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ตรงนี้สุดจุดนี้เขาจะมาหยุดถ่ายรูปเป็นไงครับตรงนี้ หมดแล้วครับ นี่ครับมาหยุดที่ร้านปลาหมึกปิ้งที่ก๊อฟชอบเอ้ยปลาหมึกย่าง ปลาหมึกแห้ง
สองไม้ครับ
นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูก๊อฟกินปลาหมึกกัน
เฮ้ยเดี๋ยวโอนได้ป่ะครับเนี่ย ถามก่อน
นี่ครับปลาหมึกปิ้งของโปรด ไม้เล็ก20ไม้ใหญ่30นี่ นะ
มันจะมีร้านอาหารแถวนี้ด้วย
สองฝั่งเลยใช่ไหม
อืมฝั่งเดียวเออฝั่งทางเดียว
ร้านอาหารเยอะมาก เรามาสุดตากันที่ร้านนี้ครับ ร้านเนื้อ อะไรเนี่ยหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวหมูพวงเนื้อพวงมีข้าวเหนียวขายด้วย ก็เอาหมูแล้วเนื้อนี่
อืม
เอากองนี่เหรอ
ใช่
เดินกินกินครับเหมือนเป็นถนนอาหารเลยเดินกินทั้งทาง
ฮะ เอา
ข้าวจี่ด้วยเหรอ
สี่อันพี่เอสองอัน
เดี๋ยวข้าวจี่ดิ นี่ไงข้าวจี่
ข้าวจี่สี่อันครับ
อันเดียวพอไม่น่ากินน่ะ
ข้าวจี่สี่แล้วก็เนื้อบวกเนื้อ
มาเพื่อการกินโดยเฉพาะครับวันนี้
โอ้ยมันหล่นแล้ว เนี่ยครับชิมเลยเออ
ไม่หล่นเลยเฟิร์ส อร่อยไหม เออมันเลยน่ากินตรงมันนี่แหละ
น้ำจิ้มไม่เอาก็ได้ครับมันเย็นกิน
ตรงมันเลยน่ากินสุดแล้วตรงมันเนี่ยอร่อยที่สุด มา
อืม
นี่ ทั้ง ของเล่น ทั้งของเล่นโลกทั้งข้าวจี่ทั้งเนื้อทอด
เนี่ย
เออเมื่อกี้ไปร้านนี้เขาแถมข้าวจี่ด้วยนะก้อนหนึ่ง
ได้ หน้าร้าน
เขาเห็นเราเป็นนักท่องเที่ยว แม่ค้าใจดีมาก
ร้านติดสะพานเลยนะ
นะ
ร้านติดกับสะพานให้เรา
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวลองชิมดูกันนะ
อืม กินกันจริงอร่อยจริงๆ นี่ครับเหมาะกับการเดินกินครับถนนเส้นนี้ เดินกินกันทั้งเส้น
ไม่ใช่
ฮะ
ของทอดไหม
ไม่เอา
นี่อันนี้เสื้อผ้าซื้อ
ลูกชิ้นเหรอ
ใช่ไหมไม่ใช่ร้าน
นู่นลูกชิ้นนึ่งลูกชิ้นตรงนู้นตรงนู้นเออใช่ใช่
อันใหญ่ๆ
นี่ไง ไก่กรอบไก่ มาเดี๋ยวเรามากินยำกันครับวันนี้มียำอะไรบ้างครับนี่ไงเมนู
เนี่ย
ฮะ
เอายำมาม่าหนึ่งครับ มาม่า
ยำหอยนางรม
หอยนางรมเหรอ
หอยนางรมอยากกินหอยนางรมนี่ไงเออหอยนางรม
ยำหอยนางรมหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
มาม่าใส่อะไรได้บ้างครับรวมเหรอ ยำมาม่ารวมนะครับ
เอาลูกชิ้นด้วย
ก็หอยนางรม ไม่ใช่ร้านแม่ไหมครับ ร้านเดียวกันไหม ย่างบ่ครับ
ย่างดิย่างย่าง อ๋อเป็นนึ่ง
นี่ปิ้งเนาะโอเคเอานี้ด้วย
อืม
อันนี้เอาอย่างละไม้ใช่ไหมพี่
เอา หมูสองเนื้อสองครับ เดี๋ยวผมสแกนจ่ายนะครับ
แล้วก็อันนี้อย่างละสองเนาะ
อันนี้เรานั่งตรงนี้ได้ใช่ไหมครับโอเคครับ อันนี้ยำหอยนางรมใช่ไหมครับโอ้โหน่ากินมากเลยครับร้านนี้เลยนะครับ ครับนี่ ยำหอยนางรมของเรามาแล้ว อ่ะ หนึ่งอย่าง ครับ อันนี้ยำมาม่านะครับน่ากินมากน่ากินมากเลยครับมาแล้วมาแล้วยำมาม่ายำมาม่า อ่ะอีกหนึ่งอย่างเอาไปเลย นาม
มาจากเวียดนาม
เอาสองลูกครับเอาไปลองกินดูครับเมื่อกี้เดินผ่านมันแปลกดีครับ ได้มาแล้วนะครับ ไข่ลูกเป็ดเวียดนามแท้ครับมา เดี๋ยวเราไปกินกันครับ ไข่ลูกเป็ดแท้เวียดนาม
เกลือใส่กับพริกไทยเฉย
เขาบอกว่ามาจากเวียดนาม 100% เลยนะ ของ import นำเข้าครับ
ไข่อะไรนะ
พากินอ่ะ
ไข่ลูกเป็ดเวียดนาม
แล้วไข่เป็ดด้วยเหรอ
โอ้
อืมเอา
ไม่ว่าไข่เป็ดด้วยเหรอไข่เป็ดเฉย
<laughs>
ไม่เด้อเป็นตัวนะ ไม่ขายดีจัง
จะหมดแล้วนะเหลืออีก6-7 ฟอง
มีคนจอดซื้อ
เขาบอกว่าทำมาเต็มถังเลยนะ ไข่ดีมาก
ข้างในเป็นตัว
ฮะ
แกะยากจัง
ยัง
ๆแล้วหมดแล้ว
พี่มันจะไม่โดนแบนนะพี่
เริ่มหมดแล้วหมดแล้ว
ไม่โดนหรอก
ไม่อยากแล้ว
มันของจีนดูดินะดูของจีนเนี่ยมันเนี่ยกินได้เลยดูดิก๊อฟ
ทำไมเริ่มสยิวสยิว
โคตรโหดอ่ะ
ซุปปั๊บเลยนะครับซุปปั๊บเลย
นะ
ไม่ได้ไม่ได้แค่นี้ก็เนี่ยเราสยองเลย
ว่า
แค่นี้ก็สยองเลย
ก๊อฟ
อย่าเห็นไม่เห็น เอาสักหน่อยนะพี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มันแข็งจัง
เออ
ซุปปั๊บเลย
เดี๋ยวพี่หามุมถ่ายดีก่อนก๊อฟ
พี่ไม่ได้พี่
พี่กลัวแบบ ภาพไม่สวย
มันมันเสียด้วยก่อน
ไม่เสียเอากินกิน
มันกินยังไงมันกินไม่ได้นะแข็งปกเลย
กินอย่างนั้นแหละ ฮะ ของนำเข้าจากเวียดนามนะก๊อฟ เป็นไง
อืม
อร่อยเฉยเห็นไหม
อร่อยอร่อย
กินแต่ไข่ขาวได้
ฮะ
ไข่ขาว
เฮ้ย
มันคืออะไร
เป็นไงกินจิ้มกับน้ำพริกจะเข้ามาดิก๊อฟ
พริกไทยเฉย
เอ้ามันอาจจะเข้ากันก็ได้ สูตรเขาอะ
นี่เลย
เป็นไงบ้าง
ทำซอฟเบย์ซอฟเบย์
อยู่หน้าก๊อฟ
แล้วทิชชู่ก็ไม่มีเลยนะประเด็น
มีเดี๋ยวไปซื้อให้
เนี่ย
เป็นไงบ้างอร่อยไหมก๊อฟมาบอกหน่อยดิ
เหมือนไข่ไก่ธรรมดา
เหมือนไข่เหมือนกับลูกไข่
ไข่ตัวนี่แหละ
เหมือนไข่ตัวธรรมดาเหรอ หลังจากที่พวกเรากินกันอิ่มแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมกับก๊อฟเนี่ยจะไปหาที่พักกันก่อนเพราะเรามาถึง มุกดาหารแล้วเรายังไม่มีที่พักเลยเรามาถนนคนเดินก่อน เดี๋ยวขอตัวไปหาที่พักกันก่อนนะครับ ระหว่างทางกลับผมเจอพญานาคครับเดี๋ยวผมจะแวะถ่ายพญานาคสวยๆให้ดูกันก่อนนะครับ มีคนมาไหว้ด้วยนะครับนี่ครับ พญานาคองค์ใหญ่มากครับ ดู สูงถึงบนนู้นเลย นี่ครับองค์นี้ก็สวย ตรงนู้นจะเป็นเหมือนเป็นที่ให้ไหว้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ นี่สวยตั้งแต่บันไดขึ้นเลยครับ อ๋อ นี่นะครับ มาผมพาเข้าไปไหว้กัน คืออะไรเนี่ยพระ มหาจักรพรรดิครับผม นี่ครับพระมหาจักรพรรดิครับ ตอนนี้ผมก็ไหว้พระมหาจักรพรรดิเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวขอตัวไปหาที่พักกันแบบจริงๆจังๆได้แล้วนะครับเดี๋ยวไม่มีที่นอนนะครับคืนนี้ขอตัวก่อนนะครับ เราได้ที่พักกันแล้วนะครับตอนนี้เราพักกันที่ AB Resort นะครับจังหวัดมุกดาหารนะครับ ผมกับก๊อฟเนี่ยจะนอนในห้องนะครับนี่ครับห้องนี้เลย ส่วนเฟิร์สเนี่ยกางเต็นท์นอนเหมือนเดิมครับ ได้ feel ครับ feel กางเต็นท์ เดี๋ยวเรามาดูเฟิร์สกางเต็นท์กันนะครับ นี่ครับเรามาดูเฟิร์สกางเต็นท์นอนกันนะครับเป็นไงครับ ฮะ กางโคตรง่ายเลยอ่ะเห็นไหม
กินนี่เรากินไหม
เนี่ย
พี่บอกว่ากินเบียร์ได้เนี่ย
ซื้อ เดี๋ยวก๊อฟจะไปซื้อเบียร์มากินนะครับ ก๊อฟข้างหน้ามีเบียร์ขายตรงเนี้ย
หรือจะกินนั้น
มีมินิมาร์ทเดินตรงเลยเนี่ย มีมินิมาร์ท
เดี๋ยวเข้าคลิปนะพี่
เข้าแล้วไม่ทันแล้วไอ้ก๊อฟกินคนเดียวครับคือผมกับเฟิร์สกินน้ำเปล่ากันครับก๊อฟกินเบียร์คนเดียวครับนี่ครับดูหน้ามันไอ้คนนี้แหละกินเบียร์
เอ้ยพอดีเลยว่ะเป๊ะเลยว่ะลงหญ้าพอดีเลย
นี่คือที่นอนของเฟิร์สนะครับเป็นไงครับเดี๋ยวเราผมให้ถ่ายให้ดูอีกมุมหนึ่ง นี่สวยงามมาก รถตู้ของเรามีเต็นท์นอนด้วย แจ่มครับไปที่ไหนแล้วก็นอนได้สบายเลยครับเวลาไปหน้างานที่ไหนเฟิร์สก็นอนบนเต็นท์ได้เลยนะครับ สะดวกสบายครับ อันนี้เฟิร์สไปติดตั้งมานะครับ สวยมาก